สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ หลายๆท่านคงจะรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์กระเทยนะครับ ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าในไทยเองตอนนี้เนี่ยก็มีขายอยู่แค่ไม่กี่รุ่นนะครับ อย่างรุ่นที่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยเนี่ยก็คือ Raider อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ หรือว่าจะเป็นกระเทยที่มีรูปทรงวิบากอย่าง Raider J Crossover นะครับ และถ้าย้อนกลับไปนานกว่านี้สักหน่อยนะครับ เอารุ่นที่เคยขายในไทยแล้วเป็นที่นิยมกันเนี่ยก็คงจะนึกถึง Nova Sonic นะครับ หรือว่า Sonic หนึ่งสองห้า รุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นรถยอดนิยมของแว้นไทยช่วงเวลาหนึ่งเลยแหละ และถ้าจะย้อนเก่ากว่านั้นอีกเนี่ยก็คงจะเป็นพวก สอง จังหวะทั้งหลายนะครับ Nova Dash หรือว่าจะเป็นพวกเทน่า akira ทั้งหลายนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้มาพูดถึงรถกระเทยทั่วไปนะครับ เราจะมาพูดถึงรถกระเทยหายากที่ณปัจจุบันนี้เนี่ยต่อให้คุณมีเงินคุณก็ไม่อาจซื้อมันได้ครับ เพราะว่ามันไม่มีขายนั่นเอง คือคนที่ใช้อยู่หรือว่าคนที่เก็บอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ หรือว่าในกรณีอื่นๆเนี่ยก็กลายเป็นซากกันไปหมดแล้ว เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยขายไม่ดีสุดๆไปเลย เอาเป็นว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้เรามาจัดอันดับกันดีกว่า ในหัวข้อที่มีชื่อว่า สิบ อันดับรถมอเตอร์ไซค์กระเทย หายากที่มีเงินก็ไม่อาจซื้อได้นั่นเอง อันดับที่ สิบ ชื่อของมันคือ Kawasaki Cosmo หนึ่งร้อยห้า อาร์ มอเตอร์ไซค์กระเทยที่อาจจะมีรูปลักษณ์ที่ดูแปลกไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามีความเป็น full fairing สูงมาก โดยช่วงที่เปิดตัวในไทยเนี่ยประมาณปีพศสองห้าสองเก้า นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าผมเองก็ยังไม่เกิดเหมือนกัน จากคำให้การของผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาว่าในตอนนั้นรุ่นนี้ไม่ได้เป็นที่นิยมของหมู่วัยรุ่นสักเท่าไหร่ ด้วยความแปลกของมันเนี่ยแหละครับ ซึ่งความเป็น full fairing ตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้าตากลุ่มของคนเล่นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นกระเทยก็กระเทยไปเลยอะไรเงี้ย ถ้าจะเป็น full fairing ก็ full fairing ไปเลยดีกว่า ไอ้ครึ่งครึ่งกลางๆแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเรามาพูดกันถึงในปัจจุบันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายากมากๆ และมีราคาสูงมากครับ ซึ่งวัยรุ่นในอดีตเนี่ยเขาไม่เล่นใช่ไหม แต่วัยรุ่น สองทีในปัจจุบันเนี่ยเขาชอบครับอะไรแบบนี้ไอ้ของแปลกๆเนี่ยแหละ มันเป็นอะไรที่สะดุดตาดี โดยปัจจุบันเนี่ยราคาของเจ้า Cosmo หนึ่งร้อยห้า อาร์ คันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ โดยรถค้างสต็อกเนี่ยราคาก็ประมาณครึ่งแสนละครับ บางคันอาจจะแพงกว่าด้วย ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยคาดว่าไม่มีขายแล้วนะครับสำหรับมือหนึ่งค้างสต็อก ส่วนมือสองเนี่ยก็ถือว่าหายากพอสมควรครับ เพราะว่าคนที่เล่นอยู่ก็ไม่ปล่อยนะครับ ถึงจะปล่อยก็ปล่อยด้วยราคาที่ค่อนข้างสูง ต่อให้สภาพไม่สวยเนี่ยอย่างน้อยๆเลยคุณก็ต้องกำเงิน สองหมื่น กว่าบาทไปซื้อมันครับ และในปัจจุบันนี้ถือว่าหาซื้อได้ยากพอสมควรครับ แต่ถามว่าหาได้ไหม หากคุณมีเงินพอก็อาจจะหาซื้อได้อยู่นะ อันดับที่ เก้า Suzuki Stinger หนึ่งร้อยยี่สิบ บอกเลยครับว่ารุ่นนี้เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายไม่ดีในช่วงเวลานั้น โดยช่วงที่เปิดตัวเนี่ยราวๆพศ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนถ่ายจากยุค สอง จังหวะสู่ยุค สี่ จังหวะแบบเต็มรูปแบบนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยรถ สี่ จังหวะก็มีเยอะแยะมากมายครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ แต่พอมาเป็นเรื่องของกฎหมายมลพิษนะครับ ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแบบจริงจังมากขึ้น และเจ้าสติงเกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่แหละครับ ถือว่าเป็นรุ่นท้ายๆของช่วงเวลานั้นเลยนะครับ โดยตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ akira หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่แหละครับ แต่ในเรื่องของความฮิตเนี่ยบอกเลยครับว่าไม่ได้ฝุ่นของ akira เลย เพราะว่าในช่วงท้ายๆของยุค สอง จังหวะ หลายๆคนเองก็เริ่มเปลี่ยนถ่ายนะครับ ไม่ได้มีใครอยากใช้เทคโนโลยี สอง จังหวะสักเท่าไหร่ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่ยั่งยืนนะเนาะทำให้เจ้าสติงเกอร์เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยแหละครับที่ขายได้น้อยมากๆนะครับ และปัจจุบันตัวรถเองก็มีน้อยมากๆเช่นกันครับ คือมือสองเองเนี่ยเรียกได้ว่าหาซื้อได้ยากนะครับ แต่ราคาไม่ได้สูงเวอร์ครับ เพียงแต่ว่ามันไม่มีสภาพดีๆ หรือว่าสภาพแบบพอวิ่งได้ให้คุณซื้อนะครับ คือคนที่ใช้อยู่เนี่ยก็ใช้กันแบบสมบุกสมบันแล้วเนาะ เวลาเนี่ยผ่านมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ซึ่งถ้าไม่ได้เก็บรักษาดีๆเนี่ยเชื่อเถอะครับว่าไม่เหลืออย่างแน่นอน แถมอะไหล่เองเนี่ยก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ แม้ว่าเครื่องยนต์อาจจะเทียบกับซูซูกิรุ่นก่อนๆได้บ้าง แต่ว่าในเรื่องของอะไหล่บอดี้ อะไหล่สิ้นเปลืองต่างๆเนี่ย เอาจริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะหายากครับ หากไปชนเข้าสักทีหนึ่งเนี่ยบอกได้เลยครับว่าอาจจะต้องปวดหัวกับการเบิกอะไหล่อย่างแน่นอน อันดับที่ แปด Yamaha Tiara หนึ่งร้อยยี่สิบ โดยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่อยู่ในช่วงท้ายๆของยุค สอง จังหวะ ในช่วงที่เปิดตัว Tiara หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนี้นะครับ ราวๆปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงยุคท้ายๆของ สอง จังหวะก็ตามนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีการแข่งขันกันอยู่ครับผม โดยออปชันในตอนนั้นของ Tiara หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยแหละ แต่ด้วยความที่อาจจะมีตัวเลือกเยอะในช่วงเวลานั้นนะครับทำให้เจ้า Tiara หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นรถที่ขายดีครับผม คือเรียกได้ว่าเป็นรถแป๊กในตอนนั้นเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ายอดขายถือว่าน้อยมากๆ ซึ่งราคาที่วางขายเนี่ยถือว่าไม่ได้สูงเวอร์นะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คือถ้าเทียบกับค่ายอื่นๆในตอนนั้นเนี่ยถือว่า Tiara หนึ่งร้อยยี่สิบ วางราคามาได้ดีมากครับ โดยราคาของ Tiara หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยถูกกว่าค่ายคู่แข่งพอสมควรอย่าง Kawasaki Leo เอส อาร์ ในตอนนั้นนะครับ ราคาราวๆ สี่หมื่น กลางๆนะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าราคาของ Kawasaki Leo แพงกว่า แต่ในปัจจุบันเนี่ยเรายังเห็น Kawasaki Leo วิ่งไปวิ่งมาอยู่เลยนะครับ แถวบ้านผมเนี่ยมีหลายคันเลย สามสี่ คันได้นะครับ รถขายก๋วยเตี๋ยวหลอดคันหนึ่ง รถแม่ค้าไข่คันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันเยอะอะทั้งที่ว่ามันแพงกว่านะ แล้วเรื่องของฟังก์ชันเรื่องของอะไรเองเนี่ยแทบไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับ จากที่เห็นก็เลยแอบแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเจ้า Tiara หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยกลับขายไม่ดีซะอย่างนั้นน่ะนะ ใครที่ทันหรือว่าคุณพี่คนไหนที่พอจำได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะฮะ จะได้เป็นความรู้สืบต่อกันไปเนาะ อันดับที่ เจ็ด Suzuki Cool หนึ่งร้อยสิบ ถึงแม้ผมจะบอกว่าเจ้า Stinger หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเป็นช่วงท้ายๆของยุค สอง จังหวะนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือเจ้า Cool หนึ่งร้อยสิบ คันนี้เนี่ยแหละครับ ที่จะบอกเลยว่ามันคือ สอง จังหวะคันสุดท้ายของค่าย Suzuki จริงๆ เพราะในตอนนั้นเนี่ยทาง Suzuki อินดี้จัดเลยครับ โดยการขายเจ้า Cool หนึ่งร้อยสิบ คันนี้ควบคู่กับ Raider หนึ่งสองห้า ซึ่งเจ้า Raider หนึ่งสองห้า เนี่ยเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะฮะ คือมีรถ สี่ จังหวะอยู่แล้ว แต่ก็อยากจะขายรถ สอง จังหวะไปด้วย อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าระบายสต็อกเครื่องยนต์อะไรหรือเปล่านะฮะ แต่บอกเลยว่าเป็นการตลาดที่อินดี้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผม โดยราคาของเจ้า Cool หนึ่งร้อยสิบ คันนี้นะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นล้อแม็กเนาะ Raider หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในตอนนั้นเนี่ยจะมีราคาประมาณ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งราคาของทั้งสองรุ่นห่างกันประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ โดยเจ้า Cool หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยก็ขายอยู่ไม่นานนะครับ เพราะเปิดตัวประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ระยะเวลาเนี่ยก็ประมาณปีนิดๆนะครับ ถามว่าปัจจุบันเนี่ยยังพอหาซื้อได้อยู่ไหม ก็คงต้องตอบว่าหาได้ครับ คือมันอาจจะหายากซะหน่อย แต่ถ้าขุดดีๆเนี่ยผมว่าน่าจะเจอนะครับ อาจจะได้รถค้างสต็อกราคามือหนึ่ง หรืออาจจะได้รถมือสองที่ต้องเก็บเยอะแยะหน่อยนะ สำหรับคนที่ชอบจริงๆเนี่ยก็หาจัดกันได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ชอบเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรื่องการปั้นรถเก่าๆแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเหนื่อยมากๆ เพราะเป็นรถที่ไม่ได้ฮิตมากด้วยนะครับ อะไหล่เองเนี่ยก็น่าจะน้อยสุดๆไปเลย อันดับที่ หก cagiva Stella โดยหลายๆท่านก็คงจะทราบนะครับว่าเจ้า Stella เนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์กระเทยค่ายอิตาลีที่ถูกตีตราตอนนั้นเลยว่านี่มันรถยุโรปนะเว้ย ถึงแม้ว่าในช่วงยุคท้ายๆเวลาออกงานจะโชว์รวมกับรถมอเตอร์ไซค์ Tiger ที่เราคุ้นเคยก็เถอะนะ แต่เราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยครับว่ารุ่นนี้ยังเป็นที่นิยมของเหล่าวัยรุ่นนักปั้นอยู่ดี โดยเจ้า Stella เนี่ยจะมี สอง ตัวให้เลือกแบบเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ซึ่งมีแรงม้าต่างกันเห็นได้ชัดเลยครับ สายแรงเนี่ยก็แนะนำไปหาตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาปั้นเลยครับ ส่วนระบบที่ว่าว้าวสุดๆเลยเนี่ยคือระบบ ไอ ดี แบบ Crankcase Lead Valve แต่ในตอนนั้นเนี่ยรถแนวๆนี้มันไม่ได้มีไงครับ คือในสมัยนั้นเนี่ยถ้าจะมีวาล์วแบบนี้แบบวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนเนี่ยต้องเป็นพวกรถ Full Fairing รถ Naked หรือว่าแบบทรงพวก kr พวก Victor อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะต้องเป็นแนวๆนั้นนะฮะ รถกระเทยเนี่ยไม่มีทางมาวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนอย่างแน่นอนครับ แต่เจ้า Stella นี่แหละครับที่สร้างสิ่งใหม่ๆในยุคนั้น แถมเรื่องของความแรงเนี่ยหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่านี่มันแรงกว่า Nova Dash แท้ๆ ซึ่งถ้าดูจากแรงม้าเนี่ยก็จริงครับผม และทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ คนในยุคนั้นเองก็ว้าวเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่ได้ซื้อกันเอาไว้ทุกคนทุกบ้านนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้เน้นอยากได้ของแรงสักเท่าไหร่ แถมเป็นแบรนด์อิตาลีเนี่ยเขาก็กลัวเรื่องของการ service เรื่องของการซ่อมครับ คือคนที่ซื้อมาเนี่ยก็เป็นสายลองของบ้าง เป็นสายมีตังค์เป็นสายที่อยากได้อะไรแปลกๆบ้างนะครับ ในปัจจุบันเองเนี่ยก็ยังพอเหลือคนที่เล่นอยู่บ้างนะครับ แต่ไอ้ที่มีจริงๆจังๆเลยเนี่ยก็คือช่วงที่มีการเลหลังขายรถค้างสต็อกของสเตลล่านี่แหละครับจำนวนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ากี่คัน แต่คนที่ซื้อไปในวันนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคงไม่มีใครปล่อยง่ายๆ อย่างแน่นอนนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เจ้าสเตลล่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว ร้อยสิบห้า หรือตัว ร้อยยี่สิบห้า เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์กระเทยที่หายากมากๆบนท้องถนนเมืองไทย ทั้งหาดูยาก ทั้งหาคนขี่ได้ยาก และหาซื้อได้ยากอีกด้วยนะครับ อันดับที่ ห้า pdk เอส วัน โดยหลายๆคนที่แต่งรถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะเนี่ยคงจะรู้จักกับแบรนด์ pdk นะครับ พวกเกี่ยวกับท่อเกี่ยวกับสวิงอาร์มสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่ co กับ kawasaki มันนานๆมากๆนะครับ แต่ต้องบอกเลยครับว่าเจ้า pdk เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่อะไหล่นะครับ เพราะว่ามีรถมอเตอร์ไซค์อีกด้วย ในตอนนั้นเนี่ย pdk ออกรถมอเตอร์ไซค์มา สาม รุ่นครับ มีเจ้า อาร์ วัน เอส วัน และก็ เอฟ วัน เหตุผลที่ออกรุ่นเหล่านี้มาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นการระบายอะไหล่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับการบริหารงานของ kawasaki ในยุคนั้นนะครับที่มีการเปลี่ยนไป ซึ่งเจ้า สาม รุ่นนี้เนี่ยก็มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ โดยเจ้า อาร์ วัน เนี่ยก็เป็นสปอร์ต full fairing นะครับ ถ้าดูผ่านๆเนี่ย kr ชัดๆเลยแหละ อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็น เอส วัน นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นกระเทย สอง จังหวะนะครับที่เรียกได้ว่ามีการจูนเครื่องยนต์มาได้แบบจี๊ดจ๊าดสปูดสปาร์สุดๆไปเลย และในปัจจุบันนี้บอกเลยครับว่ามือ สอง เองหาซื้อโคตรยากครับ คือยากมากๆ คนที่ใช้อยู่ก็ไม่ปล่อยนะครับ คนที่อยากได้ก็หาซื้อไปเถอะ และอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นรุ่น เอฟ วัน ครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยเป็นกระเทยที่จะเรียกว่ามันมีความหน่อมแนมนะครับ เพราะว่าใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสอง ของ kawasaki เชียร์เลยนะ คือมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมาย แต่ถามว่าหายากไหม มันหายากทั้งคู่เลยครับ ดังนั้นผมมองว่าเรื่องที่จะหาซื้อมือสองเนี่ยมันยากมากๆในตอนนี้นะครับ แต่ถามว่าเราพอหารูปในเน็ตได้ไหม เราพอเห็นสภาพตัวรถที่สมบูรณ์ได้ไหม มันมีครับ เพราะว่าคนที่เขาซื้อไปเขาก็เอาไปปั้นเอาไปทำกันในช่วงยุคสองจังหวะเฟื่องฟูเนาะ ดังนั้นผมเชื่อว่าคนที่มีอยู่เนี่ยเขาไม่มีทางขายอย่างแน่นอน ถ้าหากเขาไม่ได้ร้อนเงินนะครับ อันดับที่สี่ kawasaki ลีโอสตาร์โดยรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็น kawasaki ยุคใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นทีมผู้บริหารใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ของแต่งจาก pdk ก็ไม่มีเหมือนเมื่อก่อนครับ อย่างท่อสูตร pdk ก็ไม่มีมาให้ กันสะบัด pdk ก็ไม่มีอีกแล้ว หรือว่าจะเป็นเสื้อทองที่มักจะติดมาให้กับพวก kawasaki รุ่นก่อนหน้านี้ก็ไม่มีครับผม เอาเป็นว่ามันดูไม่น่าสนใจสุดๆไปเลย แม้ว่าดีไซน์ตัวรถเนี่ยอาจจะดูสปอร์ตกว่าเดิมนะครับ ซึ่งยุคนั้นเนี่ยก็เป็นยุคที่ สอง จังหวะเริ่มซาแล้วนะครับ จะเรียกว่าเป็นยุคท้ายๆแล้วก็ได้นะ เพราะว่าทาง Honda เนี่ยเปิดตัว Nova Sonic แล้วนะครับ ทาง Suzuki เองก็มี Raider หนึ่งสองห้า ครับผม ดังนั้นไม่แปลกเลยที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้มองเจ้า Kawasaki Leo Star คันนี้นะครับ ซึ่งที่รุ่นนี้ขึ้นมาถึงอันดับที่สี่ได้เนี่ย ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่เคยมีให้เห็นเลยครับ คือตัวรถจริงๆเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นแม้ว่าผมจะเกิดทันก็เถอะนะ ผมจำความได้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยพวก Sonic ออกใหม่ๆผมยังเห็นอยู่นะครับ หรือจะเป็น Yamaha Speed เนี่ยตัวผมเองก็ยังเคยเห็นบ่อยๆครับ แต่เจ้า Leo Star เนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเห็นเลยครับตัวเป็นๆไม่เคยเห็น แม้กระทั่งรูปถ่ายเนี่ยเอาที่แบบถ่ายจากคนที่เขาใช้รถจริงๆในไทยเนี่ยผมว่ามันก็หาได้ยากมากๆครับ ลอง search คำว่า Kawasaki Leo Star ลงในพวก Google ก็ได้ครับ คือเราแทบไม่เห็นใครที่โพสต์ขายรุ่นนี้กันเลยนะครับ ผมจึงถือว่ามันเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่หายากมากณปัจจุบันนี้ คือไม่ว่าจะเป็นการหาซื้อยากหรือหาดูได้ยาก หรือแม้กระทั่งหารูปยากเลยนะครับสำหรับตัวผมแล้วมองว่า Leo Star เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ตัวเป็นๆแทบไม่มีให้เห็นบนท้องถนนครับ อันดับที่สาม Kawasaki Raptor หนึ่งร้อยสิบ อาร์ หนึ่งในตำนานที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นตัวเป็นๆนะครับ และหลายๆคนไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามีรุ่นนี้ขายอยู่ ซึ่งตัวผมเองก็รู้ได้ไม่นานนี้แหละครับ โดยรุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นรุ่นต่อยอดของ Kawasaki Tuxedo นะครับจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเขาก็มักจะบอกว่าด้วยเครื่องยนต์ด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็คือใช้ร่วมกันได้หมดเนาะแต่ว่าเจ้า Raptor หนึ่งร้อยสิบ อาร์ คันนี้เนี่ยถูกออกแบบให้ทันสมัยกว่าครับ เพราะว่ามันออกมาทีหลัง แต่เรื่องของความนิยมเนี่ยบอกได้เลยครับว่าแทบจะไม่มีใครใช้กันเลยทีเดียว แม้กระทั่งรูปถ่ายเนี่ยผมยังหาไม่ได้เลยครับ คือหายากมากนะครับไอ้รูปที่เป็นรถจริงๆให้เราเห็นเนี่ยคือแทบไม่มีเลยดีกว่านะครับ ผมจึงขออนุญาตใช้โบชัวนี้นะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่า Raptor หนึ่งร้อยสิบ อาร์ คันนี้มีหน้าตาเป็นยังไง โดยตรงนี้ก็ต้องขอให้เครดิตนะครับ จาก Facebook โบชัวรถจักรยานยนต์ภาพในอดีตและปัจจุบันแอดภูบางกะปินะครับขอขอบคุณตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้เห็น Raptor หนึ่งร้อยสิบ อาร์ คันนี้อย่างแน่นอน ซึ่งจากที่หาข้อมูลมานะครับ เจ้า Raptor หนึ่งร้อยสิบ อาร์ คันนี้เนี่ยมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ คือราคาเองก็ไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็หน้าต่างตัวรถจริงๆก็ไม่ได้มองว่าขี้เหร่เลยนะ แต่เรื่องของความหายากเนี่ยต้องบอกเลยว่าจริงแท้แน่นอนนะครับ สำหรับใครที่เคยเห็นรุ่นนี้ หรือว่าเคยขับขี่รุ่นนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ อันดับที่สอง Suzuki อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ Black Hawk หรือจะเรียกว่าเป็น Raider อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ถังหน้าก็ได้นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยมีจำหน่ายจริงๆในไทยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่คันและใครเป็นเจ้าของบ้างนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าไม่เคยเห็นตัวเป็นๆแม้แต่ครั้งเดียวครับ และผมเชื่อว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ถ้าหากคุณมีตังค์และอยากได้เนี่ยผมว่ามันซื้อไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีคนขายแล้วนะครับ คนที่ซื้อในยุคนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่านะครับ คือเคยเห็นในขายดีแวบๆนะครับว่ามีคนขายอยู่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งเรื่องจำนวนเนี่ยไม่แน่ใจเลย แต่ถามว่ามีในไทยไหม ค่อนข้างมั่นใจครับว่ามีในไทยอย่างแน่นอน ซึ่งด้วยความแปลกในสมัยนั้นเนี่ยเลยทำให้รุ่นนี้อาจจะขายไม่ได้หรือว่าไม่มีคนสนใจนะครับทางซูเองตอนนั้นก็ค่อนข้างทำอะไรอินดี้มากๆนะครับ คืออยู่ดีไม่ว่าดีไปหารถแปลกๆมาขายอยู่ได้เนาะซึ่งไอ้ถังหน้าของมันเนี่ยก็ไม่ใช่ถังน้ำมันจริงๆนะครับ เหมือนเป็นถังหลอกอะครับ เอาไว้เก็บของเก็บอะไรได้เนาะ ถังน้ำมันจริงๆก็ยังอยู่ใต้เบาะเหมือนเดิมครับ ซึ่งถือว่าการออกแบบตัวรถค่อนข้างจะแปลกมากๆในช่วงเวลานั้นเลยนะครับ โดยยุคที่รุ่นนี้วางขายเนี่ยน่าจะเป็นช่วงมินิไบค์เฟื่องฟูนะครับ ประมาณ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ประมาณพวกแบบ Demon ประมาณ kr แซด หนึ่งสองห้า อะไรประมาณนี้แหละ ซึ่งถือว่าตอนนั้นเนี่ยแปลกแหวกแนวฉีกแนวที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ แต่ถ้าหากเป็นณวันนี้นะครับผมเชื่อว่าคนเล่นรถแปลกหลายๆคนอาจจะซื้อเก็บสะสมก็เป็นได้ครับ ถ้ามีคนโพสต์ขาย แต่เชื่อเถอะครับ ผมว่าไม่น่าจะมีแล้วในยุคนี้นะครับ หากใครที่เคยเห็นรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของคลิปนี้ครับผม และนี่คือมอเตอร์ไซค์จากค่าย Tiger ชื่อของมันก็คือ Tiger Matrix หนึ่งร้อยสิบห้า นั่นเอง โดยรุ่นนี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะมีน้อยมากๆในไทยนะครับ คือมันมีในไทยนะ แต่ว่าอาจจะเป็นรถตัวโชว์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คือเคยเห็นอยู่ครั้งเดียวแล้วก็เซฟรูปมาได้ครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วก็เก็บเอาไว้ในโฟลเดอร์นะครับ หลังจากนั้นผมไปตามหาต้นโพสต์ไม่เจอแล้วครับ เอาเป็นว่าก็ได้มาแต่รูปถ่ายนะครับ แล้วก็มีรูปเดียวด้วย แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์แปลกๆจาก Tiger นะครับ มีหลายแบบหลายสไตล์มากๆ ในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีเจ้า Matrix หนึ่งร้อยสิบห้า คันนี้เนี่ยแหละครับที่เคยเข้ามาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งหนึ่งช่วงประมาณปี สองพัน เท่าไหร่วะผมจำไม่ได้ ประมาณ สองพันห้า สองพันหก มั้งเออตอนนั้นเนี่ยมีการเอาเข้ามาโชว์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มี Tiger Matrix หนึ่งสองห้า ที่เป็นรุ่นเก่าครับคือมันจะมีสองรุ่นนะครับเจ้า Matrix แต่ว่าไอ้รุ่นเก่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเปิดตัวมาแล้วเนี่ยขายจริงหรือเปล่าครับเพราะไม่เคยเจอตัวเป็นๆบนท้องถนนเลยหรือแม้กระทั่งหน้าร้านเองเนี่ยก็ไม่เห็นจะมีขายเลยครับโดยตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีทางมั่นใจได้เลยครับว่ารุ่นนี้ขายในไทยอย่างแน่นอนแต่ถามว่าตัวรถมีในไทยไหมมันเคยมีในไทยครับมันเป็นพวกตัวโชว์หรือว่าผลิตจากโรงงานในไทยแล้วก็ส่งไปขายต่างประเทศแต่ถ้าชัวร์ๆเลยอยากจะเห็นรูปอยากจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะในฟิลิปปินส์เนี่ยยังมีคนที่ใช้ Tiger Matrix อยู่นะครับซึ่งรูปภาพที่อาจจะหาได้ในเน็ตเนี่ยก็จะเป็นจากทางฟิลิปปินส์นั่นแหละแต่รูปภาพแต่ละรูปไม่ชัดเลยนะครับคือหาได้แบบรูปภาพแตกๆรูปภาพเละๆแล้วก็รถเก่าๆนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยเปิดตัวตั้งแต่ยุค สองพัน นะครับซึ่งจากคุณภาพตัวรถเนี่ยตอนนี้เห็นเป็นซากก็ถือว่าบุญแล้วครับโดยรุ่นนี้มาอยู่อันดับหนึ่งได้เพราะผมไม่ค่อยมั่นใจว่าในไทยจะมีสักกี่คันนะครับอาจจะเป็นรถตัวโชว์ในอดีตอะไรแนวๆนี้เนาะ ซึ่งปัจจุบันเองก็น่าจะเหลือแต่ซากเหลือแต่โครงแหละครับคงไม่มีใครเอามาปั้นขี่กันอย่างแน่นอน คือถ้าเพื่อนๆเคยเห็นหรือว่าเคยจำได้ในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ช่วงท้ายๆเนี่ยผมพูดคำว่าคอมเมนต์บ่อยมากๆเลยนะ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรถกระเทยในอดีตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาเป็นว่าถ้าใครสะดวกคอมเมนต์เนี่ยก็จัดมาแบบแน่นๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันสำหรับหัวข้อนี้นะครับ เอาเป็นว่าตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ